สวัสดีครับ ผมท็อปและก็พี่ไบค์จากช่องไปสบายๆนะครับ คันนี้เรามาดูนี่เลยอ้าวผิดทางขออภัยนู่นเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Jaecoo J7 ผมไม่อยากจะอ่าน SHS มันอ่านออกเสียงยากจังเลย คันนี้เป็น PHEV นะครับ เป็น Plug in Hybrid นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ข้ามล้านนะครับ ณ ตอนนี้นะ ไม่รู้เป็นราคาคาดการณ์หรือราคาจริง ๆ แล้วนะครับ
มันเป็นราคาที่อยู่ข้างหลังนะครับ
รุ่น เออ ใช่ใช่ใช่อ๋อแต่มันเป็นราคาคาดการณ์จริง ๆ ด้วย
จริงเหรอ
มันเขียนอยู่ว่าคาดการณ์
คาดการณ์นี่ขึ้นซะ official แล้วนะ
คือ 899 899,000 กับ 999,000 นะครับนะมี 2 ราคา คันนี้เนี่ยจุดเด่นที่ผมชอบเลยนะพี่ คือพี่ดูหน้าตามันจะเหมือนใหญ่ใช่ไหมมันเป็นรถที่ดูโดยภาพลักษณ์อ่ะมันใหญ่
มันดูใหญ่
แต่คุณรู้ไหมนี่คือ PHEV ที่เล็กที่สุดแล้ว
เป็น plug-in hybrid ไซส์เล็กนะมันดูเหมือนใหญ่ดูแน่นๆนะหน้ามันคล้ายๆกับในโรเวอร์
เออ ใช่ เออ ผมว่า look มัน Range Rover มากๆ
ดูคล้ายๆนะ
มันดูเหมือน Range Rover ถามว่าเล็กแล้วมันดียังไง ผมชอบรถที่มันไม่ใหญ่จนเกินไปครับ ผมไม่เหมือนพี่ไบค์ที่ชอบ
ชอบคันใหญ่ๆ
ใหญ่ใหญ่อะไรเงี้ย ผมชอบรถที่มันไม่ใหญ่มากเพราะมันเกะกะ มันอึดอัดเวลาซอกแซกในเมือง ผมอยากได้รถที่มีพื้นที่พอประมาณและไม่ใหญ่จนเกินไป คันนี้เนี่ยมันยาว 4.5 เมตรนะครับ กว้าง 1,865 1.8 เมตรกว่าๆ
ครับ
สูง 1 1,670 1.67 เมตร ฐานล้อเนี่ยแค่ 2,672 เองนะ
แต่สูงจากพื้นเยอะนะตัวนี้สูงตั้ง 17 เซนแน่
ฐานล้อ 2.6 เมตร ใช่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 
ดูดิยังสูงเลย
เอาไว้ข้ามอุปสรรคต่างๆแล้วคุณจะเห็นสติกเกอร์
ตัวนี้
number one longest driving range in Thailand นะครับ
มัน แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าบวกน้ำมันกับไฟฟ้ารวมกันน้ำมัน 60 ลิตรเนี่ย
ถัง60ลิตรโคตรใหญ่
เครื่องเบนซิน 4 สูบ 1.5 เทอร์โบนะครับกำลังรวมระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกันเนี่ย 255 กิโลวัตต์ 347 แรงม้า 525 นิวตันเมตร
โคตรเยอะเยอะไปไหนเหมือนฮาวาเวโร
เยอะเหมือนไอฮาวาว H6 PHEV เลย
PHEV ปลั๊กส่วนใหญ่
ใช่
plug-in hybrid อะกำลังเยอะ
แบต 18.3 กิโลวัตต์นะครับ ระยะวิ่ง NEDC เขาเนี่ย 1,300 1,300 กิโลเมตรอ่ะ
300เยอะที่สุด
เยอะสุดแล้ว
เยอะที่สุดในไทยแล้ว
แต่พอฟังว่า 60 ลิตรอ่ะก็เป็นไปได้นะ
ไม่แปลกก็ถังมึงใหญ่อะ60
เพราะว่า ก็มันขับด้วยเครื่อง 4 สูบ1,500 เหมือนกับ H6 PHEV กำลังมอเตอร์ก็ไม่ต่างกันมาก แบตก็อันนี้ 18.3เฮ้ยแบตเล็กกว่า
แบตเล็กกว่าเยอะ
แบตเล็กกว่า
แบตเท่าของผมอะแทบจะเท่าของผมอะ
แต่ว่า แม้แบตจะเล็กกว่า แต่ถังน้ำมันใหญ่กว่าเยอะ อันนั้นมัน 55 ลิตร อันนี้ 60 ลิตรก็เพิ่มมาอีก 5 อันนี้ก็ไปได้ไกลกว่า โอเค
เขาบอกว่าวิ่งไฮบริดเนี่ยกินน้ำมันประมาณแบบ20กิโลเมตรต่อลิตรเองก็คือประหยัด
เออเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้ววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 106 กิโลเมตรนะ
ซึ่งไอ้นี่ขี้โกงมากแบตผม16วิ่งได้แค่67กิโล
ใช่ 67 อันนี้
เพิ่มมาอีกแค่2กิโลวัตต์ไอ้เหี้ยวิ่ง
ได้ 106 เขาอาจจะจัดการพลังงานได้ดีกว่าพี่
ได้เป็นร้อยเลยเหรอ
พี่เป็น plug-in gen ก่อนเขาตั้งเยอะ
ใช่
คันนี้เนี่ยเขาเป็น plug-in gen 3 แล้ว ของพี่มันอาจจะเป็น gen 1
อันนี้ LFP นะแบต LFP
แบต LFP นะครับ แบตเขาเนี่ย ถ้าคุณไปอ่านสเปคคุณจะงงว่ามันคือ blade แบตเตอรี่
มันเป็นเบสแบตเตอรี่
มันคือแบตเตอรี่
คล้ายๆ BYD
BYD แล้วคุณจะเห็นว่าความจุกิโลวัตต์มันเท่ากับ Sealion 6 เลย
คล้ายๆเลย
และสเปคมอเตอร์มันเนี่ย มันก็ดูคล้ายๆมอเตอร์ของออโต้
ไม่รู้
ไอ
OEM มาเปล่า
มอเตอร์ไม่รู้แต่แบตเตอรี่ใช่
เออ
แบตเตอรี่คือแบตเตอรี่ของ BYD นะครับเราก็อาจจะมั่นใจเขาเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่อันดับต้นๆแล้วนะเรามาดูรถกันดีกว่านะ
ดูนะ
อันดับแรกเฮ้ยมาดูหน้าดูดีไซน์ก่อนดีไซน์เหลี่ยมๆนะเหลี่ยมๆเฮ้ยแต่ผมไม่เกลียดผมชอบเหมือนกันนะไอ้เหลี่ยมๆเนี่ยมันมี1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยม
ดูหน้า เหลี่ยมๆนะครับ มันดีไซน์ล้อกันหมดใช่ไหม
มีไฟตัดหมอกด้วยแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไฟไอ้ตารางหมากรุกนั่นเท่าไหร่
ไฟนี่พี่ชอบมากมันไม่ใช่ตารางหมากรุกครับคือเหมือนเส้นชัยสนาม
ล้อ
F1 ครับ
มีเซ็นเซอร์หน้า4จุดใช่ป่ะ
4 จุดครับกล้องอยู่ไหน
4 จุด กล้องอยู่นี่
ตรงนี้ JAECOO
กระจังหน้านี่เรียกว่าใหญ่
หม้อน้ำนะครับ
วิ่งต่างจังหวัดนี่ยุงเข้าไปตายเป็นล้าน <laughs> แต่ก็โอเคภาพลักษณ์มันสไตล์แบบ Range Rover ล้อนี่ปิดปี๊ดปิด
ล้อ R19 นะครับปิดมิดเลย
ล้อมันยังไม่มีรู
ไม่เป็นแม็กเลยเราไปเปลี่ยนแม็กได้ป่าวะ
พี่รู้ว่าคาลิปเปอร์มันสีแดง
เขาคงไม่อยากโชว์อะ
คาลิปเปอร์มันแดงนะพี่
แดงก็แดงไปไม่เป็นไร
แต่ว่าปิดทั้งหมดเลยอ่ะส่วนหนึ่งเป็นโลหะกับอีกส่วนเป็นพลาสติกนะครับ
ครับข้างในโอ้ใหญ่ว่ะ
คุณ
โอ้เก็บงานดีเนียบนะครับ ข้างในเป็น พลาสติก
ผมว่าเนี้ยผมว่าเนี้ยไม่มากเนี้ยประมาณหนึ่งแต่ไม่มาก
ยังมีช่องอยู่ยังมีร่องอยู่ตรงนั้นนะครับ
ล้อนี่เป็นขนาด19นิ้วนะครับ
9 นิ้ว
กาบสีดำโหดๆให้มันดูทับๆดูลุยๆนะครับ
กาบสีดำ ก็ขอบดำคิ้วดำไป
ช่วงล่างเนี่ยก็คือหน้าเป็น MacPherson strut นะครับแล้วก็หลัง multi-link
มันติลิงไฟลิง
นะ ไล่มาดู
ไล่มา
ข้างๆเขาไหมดูข้างๆเขาไหม
ข้างๆตัวนี้ก็เรียบๆนะคือไม่มีอะไรยื่นออกมานะเรียบๆโอ้ยกสูงเว้ย
ก็ ชอบเหมือน Range Rover ก็ชอบ Range Rover มันสวย
ใช่ใช่ตรงกล่องเนี่ยก็คือหมดจากล้อปุ๊บจบละข้างหลังตัดตรงเลย
ภาพลักษณ์รถมันดูใหญ่จริงๆนะ
ใช่ภาพลักษณ์รถมันดูใหญ่
เป็นรถที่แบบ ดูแล้วแบบ
แต่ว่า
ใหญ่อ่ะ
มันสั้นกว่าหลายๆตัวของ
นี่
Plug-in Hybrid ในท้องตลาดแล้ว
พี่ ผมยังค้านสายตาตัวเองมากๆว่ามันบอกแบบว่าไซส์มันดูไม่ใหญ่ในตารางอ่ะแต่ว่า
สเปคไซส์มันเล็กอะเล็กกว่า
ผมอยู่ตรงนี้ผมว่ามันใหญ่นะพี่อาจจะเพราะว่ามันกว้างทางกว้างไงคือปกติรถญี่ปุ่นอ่ะมันจะผอ
ผอมยาว
มยาวแต่รถจีนถนนเขาอาจจะกว้างไงเขาทำอ้วนเพราะว่ามันอ้วน 1.8 เมตรกว่า
โอเค มือเปิดนะครับเป็นแบบซ่อนเรียบเข้าไปกับตัวรถนะครับทั้งคู่เลย
ดูท้ายดูท้ายดูท้าย
ไปดูท้ายรถซิเปิดหน่อย
ชอบหลังคาดำทรงเหลี่ยม
หลังคาดำแพนด้า
ดูไฟท้ายก่อนไหมไฟท้ายก่อนไหม
โอ้ชอบว่ะ
ไม่ชอบอ่ะพี่ <laughs> ไม่ชอบ
อยากเห็นไฟตรงนี้ พี่ชอบเป็นลายเลขาคณิตเหลี่ยมๆแบบนี้ชอบ
หรอ มันตารางหมากรุกอ่ะ
มันไม่ได้เป็นจัตุรัสมันมีดีไซน์อยู่มีสั้นมียาวเห็นไหมเนี่ย
โอเคแต่ก็ไม่เกลียดเท่าไหร่ผมพอรับได้
J7 นะครับสีน้ำเงิน
ไฟส่อง
พลังงานสะอาด
ป้ายทะเบียนเป็น LED แล้วสีขาวโอเค
โอ้สวยยอดเยี่ยม JAECOO นะครับ SNS ไม่มีเขียน PHEV เลยว่ะ
โอ้มี ทับทิมเพื่อความสวยงามแนวตั้งสักหน่อย
มี ไฟทับทิมโอเค เซ็นเซอร์ด้านข้างมีไหม
4 จุด
1 2 3 4นะครับฝาท้าย
เปิดท้ายไฟฟ้าแน่นอนมา โอ
ไฟฟ้ามี
้
kick sensor ไหมเนี่ย
ไม่มีกุญแจพี่ตรงนี้เอ้ยอันนี้ผมดูมาผมจำได้มันเป็นอันนี้แล้วมันเป็นโปรเจคเตอร์ด้วย
อ๋อเขาสามารถดึงขึ้นมาเกี่ยวข้างบนครับ
คำถามคือมันจะต้องหมุนยังไงเพื่อให้มันขึ้นไปข้างบน
มันเป็นโปรเจคเตอร์ curtain อะไรสักอย่างต้องดันเข้าไปจนสุดก่อนป่ะต้องดันเข้าไปจนสุดก่อน
เนี่ยมันเป็นสีขาวเลยอะ ผมเอาเข้าไปอย่างนี้แต่ว่า
แล้วดึงขึ้นมาได้ป่ะ
มันดึงขึ้นทางตรงไม่ได้มันออกได้ทางนี้ทางเดียวมันน่าจะต้องหมุนข้างในก่อน
พี่ว่ามันจะต้องเอาออกเอาทั้งอันเนี้ยออกมา
เอาออกมาก่อนอะ
แล้วก็เอามาต่อข้างต่อริม
ดึงดูดิทีนี้ โอ
เชิญเค
้โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ curtain อะไรสักอย่าง
<laughs> มันจะแขวนตรงไหนอะพี่
มันไม่ได้แขวนมันเอามาไว้ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงขอบ ไม่รู้มันใส่ได้ป่ะ
เสียบงี้เลยเหรอ
เอาใหม่นะอ่ะนี่ตรงนี้ที่เกี่ยวตรงนี้ วางลงมาดึงลงมา
อ๋อเราต้องหาที่ที่มันสามารถที่จะล็อกได้
คงจะอย่างนั้นแหละวางตรงไหนก็คงวางไปใส่เข้าไป อย่างนั้น
คือปลายมันเป็นยางมันก็พอจะหนืดๆได้อยู่หรอกอ๋อนี่ไงมันขั้นอย่างนี้ได้อ๋อคือผมว่าผม คุณผู้ชมครับ
ตรงนั้นหลุดแล้วตรงนั้นหลุดแล้ว
นี่มันถูกไหมครับ หรือว่ามันมั่ว
<laughs> อันนี้คือการมั่วแบบไม่ได้ถามเซลล์หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับรู้แต่ว่าเขามีให้
แต่คุณพอเข้าใจคอนเซปต์ใช่ไหมมันมีให้
มันมีให้ครับคุณสามารถดูหนังที่หลังรถคุณได้ครับคุณเอาไปแคมป์ได้
<laughs> มันทำได้ ปึ๊บ
เปิดเบาะขึ้นมาปึ๊บ
มีช่องใส่นู่นนี่นั่น
ข้างล่างอะ
เราสามารถเอามือถือแล้วก็ลืมมันไป
ข้างล่างยกขึ้นมาดิ
<laughs> ข้างล่างอู้
เจอแล้วเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามอเตอร์วะ
ก็ดูคล้ายๆอย่างนั้นนะพี่
จริงเหรอมันเล็กแค่นี้เองเหรอ
โอ้ มีรูไปถึงข้างล่างเลยนะตรงนั้นนะ
เห็นรูข้างล่างเลยว่ะ
เห็นพื้นเลยทีเดียวเชียว
<laughs>
แบต12 โวลต์นะครับอยู่ตรงนี้ปิดดีกว่าพื้นที่ท้ายมัน
โอเค มันดูเล็กๆเหมือนแอตโต้3นะผมว่าคือคันนี้เล็กกว่าแอตโต้3อีกโดยไซส์นะ
ไม่ได้ จริงเหรอใช่เวลามองนี้รู้สึกว่าไม่ได้ลึกมาก
ดึงครับ ปึ๊บอ่ะพับเบาะลงมาเบาะพับ 60-40 นะครับปึ๊บโอเค มันเรียบแต่ว่ามันลาดเอียงขึ้นมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนพอเป็นพื้นที่แบบนี้ก็ขนของสบายครับโล่งๆเลยเสียดายแค่หลังคามันเป็น panoramic glass roof นะมันไม่ซันรูฟใช่ป่ะ
ไม่ค่อยได้ดูสเปคนั้นด้วย
อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยโล่งๆแล้วก็มันเตี้ยมันวางของสูงมากไม่ค่อยได้เตี้ยดิท็อปลองไปนั่งดิ
เฮ้ยแต่จริงๆกว่ามันจะตัดเนี่ยมันก็มาลึกแล้วนะแต่เพราะว่าพื้นตรงนี้มันไม่ได้ลงไปลึกมาก
ใช่พื้นมันอยู่สูง
มันเลยเหมือนกับใส่ของที่สูงมากไม่ค่อยดี
หัวชนละอ่ะเนี่ยท็อปสูง170ปึ๊บ
มันต้องมานั่งตรงที่เป็น panoramic glass เท่านั้นน่ะ
ถึงจะรอด
นั่งนี้ไม่ได้
นอนก็เลยใช่ไหมท็อปสูง170นะครับถ้าเกิดว่านอนก็โอ้โหเลยครับคุณหาหมอนมาหนุนเอาหัวตรงนี้เลยนะแล้วดูขาขาถ้าขาพอดีปิดประตูได้หัวก็คือไปนี่แล้วนะจ๊ะ
ครับ ก็หาอะไรมาลองเอาแล้วกันนะครับ
แต่ว่าเก็บของได้แล้วล่ะพื้นที่โล่งๆเลยนอนเฉียงๆยังขาเลยอะผมว่า
ตรงนี้ เป็น รถที่บุตรงนี้ให้แล้วมันไม่ได้ลงไปแล้วโดนเหล็ก
ไม่โดนเหล็กเหมือนเป็นมีแผ่นไม้แปะรอบหนึ่งแล้วก็ปิดด้วยตัวหนังหุ้มเนี่ยผ้าหุ้มตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ ยกเบาะขึ้น
เก็บ ยกเบาะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนะเนี่ยเบาะมันชอบจะติดอะไรรู้ไหมติดนี่สาย
นี่
belt นะครับ เรียบร้อย
เฮ้ยผม
ดูทรงแล้วดูปรับระดับไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย ผมชอบอย่างหนึ่งว่ะพี่เห็นสลักมันเมื่อกี้ป่ะ
สลักสีแดงที่มันยื่นขึ้นมาใช่ไหม
เวลาที่พี่ มันคอยเตือนเราอะ
นี่ไง
ความคิดดีนะรู้เลยว่าลงล็อกหรือไม่ลงอะ
ตรงนี้ยื่นออกมานะครับถ้าเกิดว่ายังยื่นอยู่แสดงว่าไม่ลงล็อกนะครับอย่างนี้ยื่นอยู่ไม่ลงล็อกดันเข้าไปลงล็อกหายไปแล้วดีงามมาก
ปรับไม่ได้อะเฮ้ยปรับได้ปรับได้ปรับได้
ดูสิ ฮะ
ปรับได้นี่คือแก๊กที่หนึ่ง
กี่ระดับ 2ระดับ อ๋อได้2 ระดับได้2 ระดับระดับที่1นะครับแล้วผมก็กดลงไปอีกหนึ่งที
สอง ระดับสองระดับ
ปุ๊บระดับที่2โอเคอ
อืมั
นนี้ระดับแรกก่อนชันสุด
พี่ลองสิ รู้สึกคล้ายๆ H6
อ๋อโอเค
คล้ายๆนิดนึง
อ่ะเอ็นไปสักหนึ่ง step ชึบ
คือผมรู้สึกว่ามันเอนโอเคแล้วแต่ว่าไม่รู้ทำไมสรีระมันไม่ลงตัวสำหรับผมมันนั่งได้
<laughs> พี่ว่าตรงนี้มันเตี้ย
คือมันนั่งได้พี่แต่ว่า
ตรงนี้เตี้ยว่าเข่าก็เลยสูงขึ้นมา
นั่งได้แต่ไม่ได้ถึงกับสบายที่สุดอะคือผมรู้สึกว่าไอ้อะไรนะซีไลออน6อะข้างหลังมันนั่งสบายกว่านี้เบาะมันจะอันนี้มันเหมือนมันมีความแข็งแข็งนิดหน่อย
ข้างล่างเรียบแล้วครับเรียบ
เออเรียบเรียบ
เรียบเรียบเรียบแล้วก็เท้าไปข้างในข้างล่างลึกไหมเข้าไปได้ลึกไหม
เรียบดีนะ แต่ เข้าได้แต่ว่าไม่ชอบนิดนึงตรงที่มันมีขั้นขึ้นมา
ไม่ได้ลึกมาก มันมี
นี่เนี้ย
เวรกรรมอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีพื้นที่ต่างระดับขั้นตรงนี้ด้วย
มัน แล้วมันมาติดติดนิดนึงอ่ะ
โอเคโอเค
แปลกเหมือนกัน
อ่ะแต่ว่าตรงกลางนี่เรียบนะครับเรียบดีมาก
โอ
ทำดีมากที่เรียบ
้ แต่แอร์มันมีช่องเดียวอีกแล้วอ่ะทำไมต้องมีช่องเดียวด้วย
แอร์ช่องเดียวครับแบ่งกัน
อันเดียวด้วย
Type C Type A เหมือนกันเลยที่วางมือถือไม่มีนะครับมีซองใส่เอกสาร1 2มือถือใส่ซองซ้ายซองขวาซองเล็กนะครับตรงนี้เป็นยางยืด
อืม
และตรงนี้นี่ยังหรู plug-in hybrid หรูๆต้องแบบนี้เบาะปรับตำแหน่งของคู่หน้าเนี่ยปรับมาปรับด้านข้างได้นะครับเหมือนแคมรี่ผมชอบตรงนี้มากๆเราจะไม่ต้องเอื้อมไกลนะ
โอ้ เหมือนเบาะจะสั้นนะหรือเปล่าวะ
เบาะสั้นใช่ไหมสั้นจริงแหละแต่คันนี้มีไฟ
รู้สึกไหม
ambient light ด้วยโอ้โหยาวเลยสวยเลย
โอ้สวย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 
สีน้ำเงิน
โอ้ดูดีอยู่นะเนี่ยเวลาเปิดแล้วเปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนด้วยวะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยากรู้อยากรู้โอ
ต้องเปลี่ยนด้วย ที่เปิดกระจกค้ล้ายๆนะครับคล้ายกับ S05 ที่เราไปเมื่อกี้ต้องกดไปด้านหน้านี่
<laughs>
แต่ลงเกือบสุด
เหลือแค่นี้เอง
แต่ ก็สุดแหละอย่างนั้น
โอ้ขึ้นเร็วลงเร็วอ่ะ ไฟ
ไฟ
อ๋อ
LED แบบกดเอาทัชสกรีนยอดเยี่ยม
LED สีขาวกด นี่ โอเค อันนี้เป็น
ที่วางแขนนะครับแล้วก็วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับแต่ว่าที่วางแก้วน้ำมันเข้ามาลึกตรงนี้นะจริงๆมันควรจะอยู่ปลายสักหน่อยสั้นๆนะตรงนี้สั้นๆวางของข้างล่างได้มีกระดูกนะครับ
ทำไมมัน เออ ทำไม ในภาพผมว่าคุณดูมันไม่น่าจะสั้นแต่ว่าในความรู้สึกคนนั่งมันเหมือนมันสั้นๆข้างหลังอ่ะมันนั่งโอเคแหละแต่มันไม่ได้สบายที่สุดใน
พอดีไหม ผมให้ดูเบาะนะครับเบาะเนี่ย มี
segment เนี้ย
ISOFIX เปิดปิดง่ายพลาสติกเบาะก็นุ่มดีนะท็อปไม่สบายเหรอ
พี่ลองดูมา
พี่ยังไม่ได้นั่ง เฮ้ยพี่โอเค
เห็นไหมแต่พี่ไม่ค่อยมีปัญหา
พี่ว่ามีปัญหา
พี่ไม่ค่อยมีปัญหามีแต่ผมนี่แหละไม่ปกติ
โอ้ถ้าเทียบกับ BMI 5 Touring นะนี่สบายกว่าเยอะเลยสบายอ่ะพี่ปรับอีก step หนึ่งเข้ามา สบาย
เนาะ
สบายคือไม่จมอย่างไรก้นไม่จมแล้วก็นุ่ม
นุ่มไม่มากผมว่านุ่มไม่มาก
ถ้าเทียบกับรถพี่ก็นุ่มแล้วแต่ตรงนี้มันเตี้ยจริงดูขาเข่าพี่เดี๋ยวแม่งขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเตี้ย
เออ
มันเตี้ยดังนั้นอาจจะมีปัญหากับผู้สูงอายุแบบเราถ้าเกิดว่าเราไม่เมื่อยขาอยู่เงี้ยแต่มันสูงดังนั้นเวลาก้าวขาลงไปเนี่ยก็คือ
อืม
ได้สบายเลย
คือมันก็โอเคเว้ยเต็ม10ผมจะให้มันที่6
6นี่เกือบจะไม่โอเคอยู่แล้ว
กับ5คือยังแบบได้อยู่ไงแล้ว
5นี่คือเฉยชาแล้วนะ
คน ผมจะอธิบายยังไงดีวะเนี่ย
ที่วางขวดน้ำด้านข้างนะครับใส่ได้สบายโอ้พื้นที่เหลือเฟือลำโพงโซนี่ที่กดเปิดกระจกเหมือนดีพอนะครับตรงที่นั่งฝั่งคนขับเป็นไงบ้างคุณมีปัญหาหรือไม่
แน่นอนว่าเป็นเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีเป่าลมเย็นลมอุ่นด้วยนะ JAECOO ตัวนี้นะครับแล้วก็มี memory seat แล้วก็มี welcome seat ด้วยโคตรดีให้มาดีมาก
ปรับกระดกไม่ได้แต่ว่ามีดันหลังให้นะครับ
โอ้โห มีดันหลังให้ดันหลังไฟฟ้านะครับไม่ใช่ดันหลัง manual
ดันหลังไฟฟ้าครับผมโอ้ผมชอบแป้นออร์แกนว่ะ
คันเร่งแบบแป้นออร์แกนแล้วก็เบรกห้อยลงมาที่วางเท้าซ้ายเป็นไง
ดีนะมีอันนี้ให้ไม่ได้เหยียบพรมเปล่าๆ
โอเค ไม่ได้พรมเปล่าๆนะครับตรงนี้ปุ่มเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันไฟสูงไฟต่ำออโต้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบแนวตั้งมีไฟ ambient light เล็กๆตรงนี้
ให้พอสร้างบรรยากาศได้
น่ารักดีว่ะ
เรือนเรือนรางๆมีเก้เล็กๆไว้ใส่บัตรเติมน้ำมัน
นี่ ตรงนี้เป็นแบบ manual นะ manual เปิดปิด manual ดีไงชอบ
ไหน หมุนได้ไหมหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้โอเคมี
จะหมุนไปไหน
Head Up Display ด้วย
มี Head Up Display
เฮ้ยพี่ interface
จอ
อันนี้มันสวยดีว่ะมาดเข็มสวย
ผมดูจากกล้องแล้วเนี่ยคือมันไม่สะท้อนแสงอันนี้ดีอันนี้ไม่สะท้อนแสงอันนั้นสะท้อนแสง
แต่มันสะท้อนเห็นหน้าผมชัดมากเลยนะพี่
มีเซ็นเซอร์เอาไว้ตรวจจับคนง่วงหลับในนะครับ
อ๋อเกียร์อยู่นี่เกียร์อยู่นี่
กันเกียร์ฝั่งขวา
ไฟเลี้ยวอยู่ซ้าย
ไฟเลี้ยวอยู่ซ้าย
และการปรับฮึบฮึบโอเค
ปรับตำแหน่งได้
ปรับได้
4ทิศทาง
พวงมาลัย touch screen
พวงมาลัยทัชสกรีนแล้วก็
อ๋อแต่กดได้กดลงไปได้
3 ก้านสวย
อ๋อ touch ไม่ได้ใช้กดลงไปเลย
ๆเชียยากว่ะทัชสกรีนแล้วมันเป็นแผ่นเดียวกันแบบนี้แม่ง
กดลงไปอย่างนี้เลย ไม่ค่อยชอบเนาะ
อยากใช้มันเป็นปุ่มนะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทีนี้ตรงที่นั่งด้านในนะครับก็ control ตรงนี้มันตัดตรงดีว่ะเรียบๆดีไม่ได้เป็นเนินอะไรเยอะทำไมมีคาราโอเกะด้วยอ่ะมีคาราโอเกะด้วยเหรอ
พี่ เจคู่
เจคู่ด้วยว่ะน่ารักจัง
แล้วแอปคาราโอเกะอยู่ไหน
มันมีโหมดด้วยอ่ะคาราโอเกะ music
เฮ้ย นี่ไงคาราโอเกะมิกเซอร์
เมื่อกี้เหมือนพี่เห็นกราฟเสียงขึ้น
สวัสดีอุ้ยใช้ได้พี่ใช้ได้
เสียงออกลำโพงว่ะ
ออกไม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมอายคนเขา
เป็น dynamic เสียงไม่ loop ด้วยไม่หอนด้วยว่ะ
สวัสดีครับ1 2 3 4 5 อุ้ย
เจี๊ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
<laughs> เรามีอะไรให้เล่นบ้างคาราโอเกะ original R Studio Rock อ๋อแล้วมันทำไงให้มันแบบว่า
ปรับ vocal volume
อ๋อหรือว่าผมต้องก็คือร้องไปเลยอย่างเงี้ยเหรอเปิดเพลงแล้วร้องไปเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
สวัสดีโอ้ reverb เยอะมากเลยเนี่ย
reverb เยอะเพราะมันดัง
<laughs> โอ้ดีเว้ย
พี่รู้แล้วมันมีโปรเจคเตอร์อยู่ข้างหลังครับ
แล้วก็มี <laughs> นี่ด้วย
มีลำโพง
สุดยอด
ดูดีไซน์ก็เหมือนเดิมนะครับแอร์ manual ดีงามมากแล้วก็มีแอร์ตรงนี้ที่ไม่โดนอะไรบังนิดหน่อยจอบังนิดหน่อย
โดนจอบัง
โดนตรงนี้ตรงไอ้ฝั่งนู้นโดนว่ะโดนว่ะตรงนี้ไม่โดนจอไม่หมุนนะ
โดนจริงโดน จอจริงๆ โดนจอบัง ไม่น่าจะหมุนผมหาหมุนไม่ได้นะ
wireless charge 50 วัตต์นะครับมีที่วาง2อันมีเป่าลมด้วยส่วนใหญ่ wireless charge ก็จะมีเป่าลม
แต่มี wireless charge ช่องเดียวนะ
ช่องเดียวครับ
ปุ่มไฟฉุกเฉินมาอยู่นี่
กดผิดกดถูกกดปุ่มล็อก
ผมว่าฉุกเฉินอาจจะไม่ได้กดหายากอะ
กดยากกดยาก
หายากโอ้
ช่องเก็บของนะครับ
เหมือนจะเอาแอร์เข้ามาได้
เป็นแบบเปิดบานประตู2บาน โอเคอยู่ลึกแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นเก็บของโอ้ตรงนี้มี ambient light ด้วยนะครับตรงนี้เส้นตรงนี้เป็น ambient light
จริงเหรอ
นี่
ว้าว
ฝั่งท็อปไม่มีเหรอ
ฝั่งผมก็มี
มี2 ฝั่งนะครับ
เปลี่ยนสีได้ไหมนะ
เป็นสีได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่องคอนโซลตรงกลางโล่งๆก็คือจะต่อ
สีได้ไหมนะ
USB Type A Type C นะครับแล้วก็12 โวลต์ได้อยู่ฝั่งโน้นตรงนี้ก็โล่งๆแล้วไม่มีอะไร
ไม่เป็น
เบาะคู่หน้าตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับแล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับเจาะรูนิ่มๆผิวสัมผัสตรงนี้เขายังอุตส่าห์ทำมาเป็นแบบโอ้เขาเรียกว่าอะไรว่าลายดวงดาว
เป็น ลายข้าวหลามตัดเยอะๆมันจะนุ่มนิดหน่อยนะคุณผู้ชมมันสัมผัสมันเหมือนเป็นแผ่นยางอะไรสักอย่าง
ตัด ข้าวหลามตัดอย่างเงี้ยสวยดีว่ะ มันทำนุ่มนิดหน่อย ใช่ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นหนังบุนุ่มแบบบางๆนะครับแน่นๆ
บูแบบแข็ง
บุแบบแข็ง
<laughs> ผมไม่ถูกกัน
คือต้องจงใจกดลงไปแรงๆถึงจะรู้ว่ามันนุ่มตรงนี้ก็เคลือบโครเมียมลายทางมาสวยๆนะครับมี ambient light โอ้ ambient light คันนี้สวยว่ะเฮ้ยพี่ว่าคันนี้ดีเปิดสรุปหน่อยดิครับ
ผมรู้สึกว่า
พี่ต้องการเปิดสรุป
เดี๋ยวผมขอลองเปิดม่านอย่างเดียวก่อนนะเปิดไม่ได้ครับพี่
เปิดได้เถอะได้โปรด
เปิดไม่ได้ครับพี่ น่าจะต้อง switch on ก่อนครับถึงจะเปิดได้
อย่าง switch on อะ
เปิดไม่ได้ครับผมลองดันแล้วทั้งสองทาง
ท้อเลยกู
ดันขึ้นดันลงมันไม่เปิดเลย
ผมลืมบอกเบาะนะครับมีเป่าลมเย็นด้วยนะมีลมอุ่นลมเย็นนะครับทั้งคู่เลยนะครับ2เบาะเลยเบาะเป่าลมต่ำล้านเบาะเป่าลม
ผมยังหาไม่เจอเลยเบาะเป่าลมเนี่ยพอมันยังไม่ switch on อ่ะผมปรับอะไรมากไม่ได้มันไม่ให้ไปมันให้ไปเป็นบางอย่างบางอย่างก็ไม่ให้ไป
โอเค ไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นเขาโดนล็อกไว้หรือเปล่าตัวนี้มีกรอง
อันนี้ปรับอุณหภูมิ
PM 2.5 ด้วยสบายใจได้
ลำโพงเป็นโซนี่ด้วย
ลำโพงโซนี่นะครับมี8ตำแหน่งนะครับซึ่งผมเห็นเหมือนจะตรงนี้จะเป็นซับวูฟเฟอร์หรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นลำโพงตรงกลางนะครับ
ลำโพงกลาง
เฮ้ยโดยรวมมันไม่แย่นะพี่มันดูดีนะ
มันกระทัดรัดดีอะท็อปพี่รู้สึกว่าชอบ
เฮ้ยผมรู้สึกว่านี่ผมนั่งเซตให้เป็นตำแหน่งนั่งตัวเองใช่ป่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูกะระยะไม่ยากดีนะดูมีความแบบขับไม่ยากอ่ะ
ใช่ มันสูงกะระยะไม่ยากผมรู้สึกว่ามันเหมือนรถพี่อะท็อปจะโดนไอเนี่ยบัง
ใช่
โดนบังละ
<laughs> พี่รู้ได้ไง
รู้ดิแม่งพอมันสูงปุ๊บไอ้กล่อง ADAS ใหญ่ๆแม่งบังละ
มันบังแต่มันไม่หนักเท่ากับรถพี่แต่
ของพี่อยู่ต่ำกว่านี้
บังใช่นี่มันเป็นกล้องในตัวด้วยนะพี่หมายถึงเราไม่ต้องไปซื้อกล้องนะมันมีที่ใส่ SD card พร้อมเลยอะ
อ๋อบันทึกลง SD card เหรอด้านข้างเหรอ
มันบันทึกเลยอะใช่ตรงนี้มีช่องใส่ micro SD card ด้วยอะ
กระจกตัดแสงออโต้นะครับ
ออโต้จ้า
เดี๋ยวขอไปดูช่องใส่ SD card หน่อยนี่ช่องใส่ SD card นะครับ micro SD card นี่เป็นยางอยู่ตรงนี้ ดึงออกมานะครับอันเนี้ยบันทึกตรงนี้นะครับ micro SD card ด้านข้าง กระจกดึงออกมานะครับ เปิดปั๊บไฟขาวยอดเยี่ยมสุดยอดไปเลย ดีงามมาก ไฟแต่งหน้าสีขาวนะครับกระทัดรัดดีอ่ะ ดูดิ คือเดินมาแป๊บเดียวถึงข้างหลังแล้ว Plug-in Hybrid
น่าสนใจน่าสนใจ
ระยะทางไกลที่สุด
ไม่เร็วโดยรวมผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำมาน่าสนใจ นะ
990,000 ครับ
มันไม่แพงมากดิ
ไม่แพงมากเล็กกระทัดรัด
เออ
0ถึง100 8.5 วินะครับ
ไม่ใหญ่มาก ถ้าคุณชอบรถที่มันแบบไม่ใหญ่มากนะเหมือนผมอะผมชอบรถที่มันไม่ได้ใหญ่มากมัน
วิ่งรวม 1,200 กิโล มีคาราโอเกะให้ร้องออกลำโพงให้เสร็จสรรพ
โอเค
เปิดโปรเจคเตอร์ได้
ดีไซน์มันถูกใจความ Range Rover
ไม่ไหวแล้วพี่ข้องใจไอ้นี่มาก มันต้องเปิดได้ดิเนี่ย ตรงเนี้ยมันคั่นอยู่เนี่ย มันต้องเปิดได้สรุปเลยครับ เปิดได้เปิดได้เปิดได้
เปิดได้เปิดได้
นะครับ
ไง
ชัดเลย
เสียใจด้วยนะพี่
มีกุญแจไหมครับ อยากลองเปิด
ว้าว
หัวใจเนี่ย คือมันต้องไปยืนได้ครับ
สำหรับผมคือผมอยากให้มันทึบเลย
ไม่ห้ามทึบ
มันร้อนอ่ะพี่
มันมีม่านปิดอยู่แล้ว แต่ตอนจะเปิดอ่ะดาวอยู่ข้างบนฟ้านะครับ
มันร้อนอ่ะ ผมเป็นคนขับผมไม่ได้ดูเลยพี่
เราอยู่ที่ภูทับเบิกแล้ว หมอกอากาศเย็นๆ
ออกไปนอกดิพี่
ต้องปีนขึ้นไปหมด เฮ้ย สเปคชาร์จไฟท็อป
เฮ้ยคันนี้ชาร์จเร็ว
ตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จไฟฟ้าอยู่ทางด้านขวา มีไฟ status เป็น LED ด้วย
คันนี้เนี่ย AC มัน 6.6 แล้วก็ DC มัน 40 ในบรรดาถ้าไม่นับ REEV นะ เอาเฉพาะ plug-in เนี่ย มันจะมีแค่ H6 กับไอ้นี่ที่ชาร์จไวเพราะว่าไอ้
ใช่
Sealion 6 มันชาร์จช้า Sealion 6 มัน 18 กิโลวัตต์ H6 ก็ชาร์จเร็วเท่ากันนี่แหละประมาณเดียวกัน
อ๋อมันจะเป็นม่านก่อนรอบนึงนะครับ ใช่ใช่ใช่ นี่ม่านแน่นอนสรุปก็เปิดแบบคลาสสิกปกติ
น่าจะได้อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเป็นโอ้ยวันนี้เปิดได้เยอะนะ
เปิดสุดนะครับ เปิดได้เยอะแต่ว่า
มันดูได้เยอะนะ
มันดูเยื้องไปทางด้านหน้าเยอะนะครับ
มันดูเป็นไปได้สำหรับพี่อยู่นะครับ
เนื่องจากฐานรถตัวนี้มันเรียบดังนั้นเรายืนตรงกลางได้ ดังนั้นหัวใจก็คือ
เป็นไงใช่ไหมตัวนี้
หลายคันนะครับ คือเปิดสรุปแล้วมันจะต้องเอี้ยวตัวไปทางด้านหน้า แล้วก็โดนกระจกดันหลังมันเมื่อยไอเนี่ยยืนได้ตรงๆเลยยืนได้ตรงๆแบบหันหลังแบบนี้ก็ได้เลย
เทียบกับรถพี่
พอๆกันพอๆกันรถพี่กว้างกว่านิดนึง
เทียบกับ H6 อะ
H6 ก็กว้างกว่านี้ไอ้นี้เล็กกว่าแต่ว่ายืนตรงๆได้แค่นี้ก็คือเอาแล้วเฮ้ยครบว่ะครบแบบ
โอเคโอเค จบ
compact อะครบแบบ compact ราคาเท่านี้ 1,200 โลครับ
1,300พี่ 1,300
มี rack หลังคาด้วย
มีแหลกด้วยเหรอ
มี rack ด้วย
สรุปโดยรวมนะครับจุดที่ผมอยากดูมันน่ะคือขนาด
อืม
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่มากดี
อืม
อะไรเงี้ยแล้วจากมาเห็นของจริงว่ามันเป็นยังไงโดยรวมโอเคนะวัสดุอะไรข้างในก็ถือว่าเฮ้ยเราโอเคกับราคาเท่านี้มันไม่ถึงกับนิ่มมากหรูหรามากขนาดนั้นความเป็นอยู่ก็ยังดูดี มีความสะดวกสบายโอเคหน้าตาก็
สเปคก็ดี
ใช้ได้
สเปควิ่งแบตเตอรี่ไฟฟ้าก็ดี
แบตก็
ไซส์ขนาดก็ดีสรุปก็เปิดได้มีคาราโอเกะนี่ไฟหน้าเนี่ยท็อป racing สนาม F1
แต่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อันนั้นแต่พอรับได้แต่ชอบสองดวงนี้มันใหญ่ดี
แม่งเลย สองดวงนี้ใหญ่เหรอ
มันใหญ่ดีใหญ่เป็นเหลี่ยมใหญ่เลยถ้าซื้อไปนะผมจะเอาสปอตไลท์ติดข้างบนนั่นแผงหนึ่งมันจะโคตรเท่เลยพี่เท่จัดทรงแบบ Range Rover
ผมคิดว่าสำหรับคนที่แบบอะไร
นี่ไง พี่หันแมงนู้นพี่เห็นมันทำไหมมันคิดเหมือนผมเลย
ท็อปหมายถึงคันนู้น
หนึ่งแผง เห็นไหมสปอตไลท์ข้างบนนู่น
เนี่ยด้านข้างก็เป็นลาย
นี่
racing หน่อยเห็นไหมน่ะ
โอ้โหโอ้ใช่ใช่ผมก็ชอบจริงนะแบบนี้นะชอบดีไซน์ชอบสไตล์ชอบขนาด
ใช่ครับ ถึงมันจะดูไซส์เล็กกว่าตัวอื่นแต่ผมว่ามันดู
ความเป็นอยู่โอเค
compact ดีมันดู compact ในลักษณะที่ว่าเข้าไปนั่งข้างในแล้วไม่ได้อึดอัดยืนก็ได้นั่งหน้านั่งหลังเบาะเป่าลมอะไรมีครบเลยต่ำล้าน
ต้อง ขอบคุณความทรงกล่องอะเนาะ มันทำให้พื้นที่ข้างในมันดี
ใช่ถึงข้างหลังมันดูนอนพับแล้วนอนแล้วมันดูสั้นๆไปหน่อยแต่ว่าแก้ได้พวกนี้ไปเติมได้
จริงๆพูดถึงอ่ะมันแค่สั้นเองนะพี่
มันแค่สั้น
นอกนั้นมันไม่ได้เล็กเลยอ่ะมันกว้างเฮ้ยแต่คำว่าสั้นนั่นแหละบางสำหรับบางคนมันคือจอดได้กับจอดไม่ได้ไงหน้าบ้านบางทีมันไม่ได้กว้างอ่ะ
เอ๊ครับ
ถ้าคุณชอบลองมาดูผมว่าน่าสนใจคันนี้
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบไม่อยากไปไฟฟ้าล้วนนะครับผมบอกเลยมาเป็นแบบผม
นะ
plug-in hybrid น่าสนใจมากเป็น FC PHEV ลองดูครับ
เจอกันคันหน้าครับคือเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งเห็นสีขาวจากไกลๆตัวนี้นะผมมองมาแล้วเฮ้ยเลนโรเวอร์มาออกบูธ
ใช่เลย ฝาหน้านะครับที่เนี่ยมีบุแล้วก็มีโช้คนะเปิดง่ายพอเป็นสีขาวแล้วสวยดีว่ะพับปิดฝาดิ
สายไฟเต็มเลย อ๋อมีโช้คมีโช้คมีโช้ค
โช้ค
โช้คมีโช้คมีโช้คเราก็ต้องแบบกระแทกอีกแล้วดิเราต้องแบบ
ก็แน่นอน ไหน
ผมว่านะซื้อสีขาว <laughs> ผมว่าลุก
ไม่สีนั้นน่ะสวย
พี่
ไอตัวนี้มีสี่สีมั้ง
เนี่ยทุกคนดูอุ้ยขาวพี่
ขาวก็สวยแหละดูข้างบนมันดูคือข้างบนมันไม่มีลายเลยมันเรียบแล้วก็ตัดตรงลายมันอยู่ข้างล่างหมดเลย
เลนโรเวอร์เลย